สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาวิธีแก้อาการมาโดยที่ไม่ต้องใช้ยากันมาฝากอีกแล้วนะคะสำหรับคนที่เล่นโทรศัพท์บ่อยอาการนี้มาแน่นอน นั่นก็คืออาการปวดนิ้วโป้งขณะเล่นโทรศัพท์นั่นเองค่ะ วิธีแก้อาการจะเป็นยังไง แต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะเราปฏิเสธไม่ได้หลายๆคนนะคะ จะใช้นิ้วโป้งในการเล่นโทรศัพท์เยอะนะคะบ่อยครั้ง หรือบางคนเล่นทั้งวันเลยก็ว่าได้นะคะ เมื่อเล่นติดต่อกันอาการปวดนิ้วโป้งนะคะ ก็จะตามมานั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้วิธีการแก้อาการปวดนิ้วโป้งแบบง่ายๆ เราไปดูกันเลยค่ะ เราไปเริ่มกันเลย
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ให้เราใช้มือนะคะ กดตรงพังผืดประมาณนี้นะ ให้เราหันไปอยู่ใต้โคนของนิ้วโป้งนะคะ กดนับ1 ถึง 10ค่ะ เริ่มค่ะ ปล่อยค่ะ ปล่อยค่ะ ท่าที่สองนะคะ จะใช้หนังสติ๊กอย่างนี้นะคะ หนังสติ๊กอย่างนี้นะคะ แล้วนะคะ บังคับนิ้วโป้งกันค่ะ
เดินไปไหนแหละปีนอน นะ
เป็นวงกลมนะคะ และอาการปวดนิ้วโป้งจะดีขึ้นนะคะ ทำประมาณ10 ครั้งนะคะ
ค่ะ ค่อยๆขยับอย่างนี้นะคะ นิ้วโป้งไปเรื่อยๆนะคะ อาการปวดนะคะ จะค่อยทุเลาลงนะคะ ก็ลองไปทำกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ